เฮ้ย stream ได้วะงงนะ นิว stream ได้เฉยเลยเพื่อน นิว
stream ได้ยัง
ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไมค์นะ นิว
อืม
เดี๋ยวกูเอาคลิปให้ดูแล้วกัน
อืม ไหน
เดี๋ยวกูเอาคลิปให้ดูแล้วกัน อ่ะเออใช่เดี๋ยวกูเอารูปมึงดูเนี่ย มึงจะเล่นหรือเปล่า จะเปิดเพลงวะ ไม่เปิดหรอก
นะ stream กูขึ้นปะ ใน YouTube อะ
ไม่ขึ้นมั้ง
ดูดิ
เอ้าได้ แค่งงนะ
เฮ้ยนะ stream กูขึ้นไหมใน YouTube อะ
งั้นมึงดูให้
กำลังเข้าไปเช็คก่อน
แป๊บนึง ไม่ขึ้นอ่ะ คนนิว
แล้วกู stream อยู่ในแอปไหนเนี่ย
โอ้นิวมันไม่ขึ้นวะ
เฮ้ยเนี่ยเอ้ยมันขึ้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะกำลังรอ
เมื่อกำลังบอกมันกำลังรอ
คุณนิว ของมึงก็บอกว่ากำลังรอเหรอ
เออบอกว่ามันกำหนดเวลาให้ด้วยวะ มันบอกว่ามันจะเผยแพร่อะไรอะ เผยแพร่ตอน เที่ยง35อันนี้มันจะเที่ยง47มันยังไม่37มันยังไม่นี่เลย มันยังไม่มาเลยนิว อะไรวะ โหมาหมดเลย
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside.
ยากจังวะ
I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
ขี้เกียจล่ามากตอนนี้
อืม
มาที
ยินดีต้อนรับสู่ยูทูบเผยแพร่
แค่ 11 ล้านได้เปล่าไม่รู้นะ
อนุญาตกล้องไมโครโฟนเมื่อเริ่มต้น นี่ไลฟ์บอกพุทธไม่มีอะไรทำ
3,900มาดิ
ปรับแต่งได้ แอป DU ใช้ไม่ได้แล้วว่ะ
ใช้ไม่ได้หรอ
เฮียแอปนั้นโคตรดีเลย
มันจะ
กูเคยใช้ stream สมัยก่อนไม่มีปัญหาอะไรเลยอะ
อะไรแอป OBS หรอ
ไม่ DU Recorder รู้จักเปล่า
โหไม่ใช่คนเล่นมือถือเก่งใครเวนะ
ว่ะ
เล่นคอมไม่เก่งเหมือนกันแหละ แต่ก็พอไปวัดไปวาได้เหมือนกัน ลากเข้าอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อนะ
อื้อหือ ไม่น่าจะรอด
อะไรไม่น่ารอด
มันขึ้นแต่กำลังรอใช่ปะ
ถ้าบอกกำลังรอ
มันหายยังไม่หายด้วยนะ
ยัง ก็ลบทิ้งไปเลยเนี่ย มันไม่มีคนให้ฆ่าเลยอ่ะอ๋อนี่ไงมี
มัน ลบได้ไหมอะ
แคสซ่าว่ะ
แม่ง ก็มันไม่ยอมเผยแพร่ให้กูไอ้เวน
มันนี่มันเลยเวลาเผยแพร่แล้วนะ
เออเฮียโคตรกาก6 กุมภาพันธ์ มันเลยแหละไอ้เวนเอ้ย
โห หนีไปไหนแล้ววะน่ะโอ้โหผลมังกรเฮ้ยผลมังกรค่ายเหรอวะ เฮ้ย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 อย่าขึ้นสูงดิ โอ้โหปอบ แตก ไม่จะให้เลย
อืม
โอ้อะไรอ่ะไม่เลย โอ้ ไม่เปิดเลย โถ่เอ้ย หาว่า toxic แน่เลยวะ <laughs> ไม่นานนะ แค่11 ล้านได้เปล่าเอาวันนี้ ยากนะ
อืม
มันก็ไม่เปิดในคนเนี้ย
นั่งลากข้างหัวก่อนละกัน
ไอ้ 1.5M ไม่ได้ปะมันเคยฆ่าไปแล้วเลย ได้ปะวะ โอ้จบเละ คนนั้นได้ปะวะเนอะ ได้ปะไม่ได้โห จากทรง ย้าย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 เอ้ยย้ายเปล่าวะ เฮ้ย ขอเข้าหัวหน่อย เฮ้ยคนแสงอย่างนี้สิ เฮ้ยอย่าบัก โอ้ในรีวัต โถอะไรวะ เลือดตั้งเยอะตั้งแยะแต่โนรีวัต สิบ
มา ลากข้าวหัวแล้ว
<laughs> 10.5M พอ
ไอ้นัด stream กูมายัง
<laughs> ยังเอานิ้วมาเซิร์ฟอะไรเดียวเอ้ามาเซิร์ฟเดิมอ่ะอ๋อเดี๋ยวมันจ่ายมาด้วย โอ้เจ็บหูเจ็บหู
เอาไอ้นัดสรุป stream กูมันยังขึ้นยังรออยู่เลยเหรอ
รออยู่เหมือนเดิม
ไหนมึงพับจอออกไปดูดิกูดู stream มึงอยู่เนี่ย
โอ้ยมันจะเปิดปิงทำไม ไอเนี่ยมันได้เข้าหัวไหมเนี่ยไม่ได้นี่ เฮ้ยจำไม่ได้ ดูไปเดี๋ยวก็ตายครับ ดูไปเดี๋ยวก็ตายนะฮะ ไหน ไม่เห็นเลย โคนเนวเนี่ยโคนเนวเนี่ย มันยังไม่ขึ้นเลยเพื่อน
มันยังขึ้นกำลังรออยู่เลยใช่ปะ
ใช่แล้ว
แล้วมัน
ใช่
แล้วเมื่อไหร่มันจะหายวะไอ้เหี้ยกำลังรอเนี่ย
<laughs> ไม่รู้มันเกิดแล้วอ่ะแล้วแต่ เฮ้ยบักเชสมา มาไหมวะ โดนเติบเหรอ ผ่านแล้วกดผิดด้วย อะไร พูดแป๊บเดียวแม่ง มาเลย ไอ้ แป๊บเดียวมาเลยว่ะ ยอดจริงๆ ไม่มีอะไรจะทำน่าจะลากเข้าหัวไม่ก็เล่นออตาไม่ก็ เฮ้ย 9M วันนิวน่าสนใจว่ะเซิร์ฟเนี้ย
รอตัวรีนะ
9M ว่ะ
ดูแม่งเลย
ลุมเฮียมันจะมาลุมกูแล้วกัน มันว้าวอะไรวะ ปรับกราฟิก2กับกราฟิก1แทบไม่ได้แตกต่างกัน ปั๊บปั๊บเฮ้ยอีเวน
จอยตามไม่ลงมาโลกเก่าเฉยเลย
เออเมื่อกี้จอตามมันทำไมหรอ ไม่กล้าปรับกราฟิกเต็มไว้อะ กลัวแหลก
โอ้กูค้างเชี่ยค้างเฉย
ค้างอะไรอะ มันเซิร์ฟเดิมอ่ะนี่เออไม่ใช่ไม่ใช่เซิร์ฟเดิม เห็นในชื่อนี่มันน่ากลัวนะวะ
ว่า
แต่ละคน จะได้ป่าวะเนี่ย
อะไรนะ
พี่อัดตูดคนที่ชื่อไอ้โจฮันยังผมไม่ได้ เอาเขาเป็นเมีย
โอ้โห มันเสร็จที่ไปตั้งนานแล้ว
โอ้โหผมพูดอย่างนี้ในกลาง stream เลย
อยากยัดฝรั่ง
โอ้โหเฮีย
อยากยินฝรั่ง
โอ้นอหยุดจังไรได้ไหม เอานั่นไง
เขียนนะ stream อยู่ คนดูหนึ่งคนกูว่าเขาจะเป็นตัวมันเอง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไม่ได้คนดูไอ้เหี้ย ยังขี้เกียจอยู่ นี่มันก็ไม่ออกก็ขี้วะ นั่นมันเนี่ย ผ่านแล้วใครมาวะ
โอ้โหกูค้างเฮ้ยคือทำไมกูค้างค้างอ่ะ โอ้ Roblox กากไอ้เหี้ย Roblox เป็นเหี้ยอะไรวะ อ้าวเฮ้ยกูค้างเฮ้ย
ไป